สวัสดีครับผมเหน่งเทียนหลงเหลานะครับเดี๋ยวขอปิดเสียงแป๊บนึง โอเคสวัสดีครับผมเหน่งเทียนหลงเหลานะ ทีนี้เดี๋ยววันนี้จะเป็น อี พี ที่สามสิบหก ก็จะมาคุยในเรื่องของการใช้น้ำยาประสานกับแผ่นอะคริลิก นะครับหลังจากที่เราได้แบบแล้วนะครับแบบแบ่งเป็นขั้นตอน ต่างๆแล้วเราจะเตรียมชิ้นงาน เราเลื่อยเลื่อยผลงานออกมาแล้วอันนี้ผมผมเลื่อยมาแล้วนะ ผมจะให้ดูผลงานก่อน เราวาดแผนงานต่างๆออกมา แค่ไหนแล้ว เนื่องจากว่า งานผมจะแบ่งเป็นทั้งหมดสามชั้น สามชั้น นะแต่ละชั้นแล้วเราก็จะมามองว่าเราจะวางแบบขวางหรือจะวางแบบตั้งอะไรเงี้ยเราก็ออกแบบไปแต่นี้จะเป็นชิ้นส่วนแรกที่ที่ผมทำ ก็คือเป็นฐานส่วนด้ามเนี่ยแต่เดี๋ยวรออะคริลิกมาก็จะทำส่วนด้ามต่อนะครับแล้วก็จะมาช่วงคอ แต่ตอนนี้เราจะมาทำน้ำยาประสานส่วน เอ่อส่วนฐานก่อนหลังจากที่เราเลื่อยเรียบร้อยแล้ว นะครับ เราก็มาดูว่าฐานเราต้องใช้ความกว้างของฐานเท่าไหร่เราก็จะวาดแบบมาแบบนี้ นะครับ ว่าตอนแรกเป็นกลมๆก่อนมันก็จะได้ชิ้นนี้ขึ้นมา แบบนี้อันนี้หลังเลื่อยแล้วนะครับเลื่อยแล้ว ก็เราต้องการฐานที่มีความกว้างอยู่ที่ประมาณเอ่อสิบสองเอ่อสองเซน สองเซน ทีนี้แผ่นอะคริลิกเนี่ยมันอยู่ที่สามมิลเราก็เอาสามมิลไปหารสองเซนก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดแผ่นจะเกินไปหนึ่งมิลนะ ทีนี้หลังจากที่เราต้องการแบบนั้น ชัวร์แล้วเราก็เริ่มวาดแบบแล้วก็เลื่อยเลื่อยฉลุออกมาทีนี้เนื่องจากว่าของผมเนี่ยจะเป็นการบรรจุลูก บรรจุลูกนะฮะ ผมก็เลยต้องออกแบบ เพื่อให้มันบรรจุลูกได้ก็คือต้องเลื่อยจากข้างใน ให้เป็นวงกลมเป็นชิ้นชิ้นชิ้นแบบนี้ นะครับทีนี้หลังจากที่เรา ได้ชิ้นงานที่เราเลื่อยเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทำความสะอาดนะฮะเอาพวกผงฝุ่นต่างๆออกจากแผ่นอะคริลิก นะครับก่อนที่จะติดแต่ละแต่ละชิ้นงานเนี่ยต้องปัดเอาฝุ่นออกก่อน อย่าให้มีฝุ่นฝุ่นอะคริลิกติดอยู่หรือเศษฝุ่นอะไรต่างๆนะครับขอเช็ดแป๊บดึง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับแล้วคนที่ดูคลิปที่ผมทำ ขอกันมาเยอะในนี้จัดให้ แต่ชิ้นงานตรงนี้เป็นชิ้นงานของด้ามแข่งนะครับเป็นด้ามแข่งแต่ใครจะไปทำด้ามอะไรก็ไปออกแบบดีไซน์กันเอง นะครับ ผมยังไม่ได้ขัดแต่งใดๆทั้งสิ้นเพราะเนื่องจากว่า ที่ประกบตรงนี้มันจะอยู่ด้านใน เนี่ยตอนนี้เราประกบปุ๊บจำผิดแล้วเบี้ยวเลย แป๊บหนึ่งนะ เบี้ยวเลย เพราะว่าไม่รู้ชิ้นไหนชิ้นไหนหน้าหรือหลัง โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ น่าจะใช่ชิ้นนี้ ข้างในเนี่ยผมจะไม่แต่งเพราะมันอยู่ข้างในมันมองไม่เห็น โอเคตามนี้ ชิ้นงานผมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แบบนี้เดี๋ยวผมจะมาประสานให้มันติดเป็นชิ้นเดียวกัน นะครับ ขั้นตอนนี้ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าเราลงน้ำยาประสานไปแล้วเนี่ยมันติดตายเลยติดตายเลยนะ นะครับ ทีนี้เนื่องจากชิ้นงานมันเป็นชิ้นงานที่มีขนาดบาง เนื้องานตรงนี้มันบางผมก็เลยไม่จำเป็นต้องติดระเยอะผมอาจจะประกบทุกอย่างให้เป็นชิ้นเดียวกันก่อนแล้วค่อยหยอดน้ำยาให้มันซึมเข้าไป ซึมเข้าไปทั้งหน้าและหลัง แค่นั้นเองนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับหรือถ้าเกิดว่าเป็นชิ้นงานที่เป็นแบบแผ่นทึบๆแบบนี้ เราก็ใส่น้ำยาไปเลยแล้วก็ประกบ ประกบเข้าไปแค่นี้เองปล่อยมันแล้วมันก็จะแห้งติดเอง นะครับ แป๊บเดียวฝุ่นมาแป๊บเดียว เช็ดชิ้นนี้จะไม่ได้เช็ดชิ้นนี้ น้ำยาประสานเนี่ยเราก็ใช้ทั้งใช้ได้ทั้งพู่กันแล้วก็เป็นหลอดสลิงแบบนี้ เป็นหลอดสลิงแบบนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมจะเริ่มติดแล้ว เดี๋ยวขอไปเอาตัวนี้ก่อน เมื่อกี้รีบแข่งเพราะว่าจะรีบมาทำอย่าลืมนะครับอันนี้ขวดน้ำยา น้ำยาประสานอะคริลิกแบบว่าติดใช้ยี่สิบสี่ชั่วโมง อาจจะแข็งเป็นเนื้อเดียวกันเลย เมื่อกี้นี่ลองจุลูก ถ้ามีความหนาอยู่ที่สอง เอ่อสองเซน จุลูกเฉพาะฐานตรงนี้จะอยู่ได้ประมาณเมื่อกี้นี้ลองใส่ละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนัด แต่ทีนี้ยังมีด้ามอีกที่ผมจะมีช่องว่างในด้ามเพราะฉะนั้นด้ามอันนี้จะจุลูกได้ประมาณสองร้อยกว่านัดคิดว่าน่าน่าสองร้อยห้าสิบด้วยซ้ำอาจจะมากที่สุดในบรรดา ด้ามหนังสติ๊กที่มีบรรจุ reload ลูกได้นะอันนี้น่าจะด้ามเดียวอยู่เลยไปไหนก็ได้สองร้อยห้าสิบนัดนี่ ก็น้ำหนักน่าจะครึ่งโลกว่าเฉพาะลูกเหล็กโอเค ทีนี้ ผมจะจริงๆเราติดทีเดียวก็ได้นะเราจะใช้ตัวหนีบแบบนี้ ถ้าเราจับมันได้ทรงแล้วทุกอย่างตรงแล้ว นะครับ เราจะหนีบแบบนี้ก็ได้เดี๋ยวผมทำให้ดูแบบนี้ แบบนี้ถ้าเราจัดให้มันเข้าทรงนะครับ ด้านนอกด้านอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาแต่งที่หลังเราเอาให้มันชัวร์ก่อน อย่างนี้ ที่ที่ธรายุทธชอบเนี่ยอันนี้ กดให้แน่น นะครับแล้วน้ำยาหยอดนี่คือวิธีหนึ่งถ้าเกิดว่ามันบาง ถ้ามันบางขอบบางเราก็สามารถทำวิธีนี้ได้กับอีกวิธีหนึ่ง เราติดทีละคู่ก็ได้นะครับแบ่งไปตอนนี้มีหกอันเราจะแบ่งทีละสองทีละสองก็ได้ นะครับสองก็คือเราจับอย่างนี้ก่อน จับนะฮะแล้วก็เอาตัวหนีบอย่างนี้นะฮะหนีบเข้าไปแต่อันนี้ตัวหนีบมันกว้างก็อาจจะเป็นสามเลยก็ได้นะครับ เป็นสามชิ้นงาน สามชิ้นงานประกบแบบนี้แล้วก็ติดหนีบเข้าไป หนีบเข้าไปแบบนี้ นะครับ อันนี้สามเลยใช้ใช้ใช้สามชิ้น เห็นไหมฮะแค่นี้เอง สามชิ้นเดี๋ยวผมขอกลับกล้องดีกว่าเพราะขี้เกียจยกเมื่อย นะกลับกล้องแล้วกัน โอเคอย่างนี้ดีกว่าจะได้มองเห็น เราจะใช้แบบนี้ไม่ก็อีกชิ้นงานหนึ่ง นะครับ แล้วก็ประกบให้มันขนานเวลาเลื่อยขอบเนี่ยข้างข้างนอกกับพยายามให้มันขนานกับเส้นจะออกเลยนิดหน่อยไม่เป็นไรเพราะสุดท้ายข้างนอกเราจะแต่งแต่ข้างในเนี้ยผมจะไม่แต่ง ข้างในนี้ไม่แต่งหลายคนงงไว้แล้วผมทำติ่งนี้ไว้ทำไมติ่งนี้คือลูกที่มันจะไหลออกมานะผมต้องมีการซ่อนซ่อนอุปกรณ์บางอย่างเข้าไปแล้วก็จะเจาะเหมือนลักษณะแบบนี้ ครับ เหมือนลักษณะ แบบนี้ เห็นไหมฮะ เราจะโหลดรูปเข้ามาอย่างนี้มันก็จะมาทดแทนกันเห็นไหมฮะ นั้นตัวตัวที่มันเป็นพื้นที่ที่หนาแบบนี้นั่นคือจุดประสงค์ที่ผมจะต้องการให้ลูกมันออกเพราะว่าถ้ามันบางเราเจาะแล้วแผ่นอะคริลิกมันจะแตกได้ง่ายเราต้องเพิ่มความหนาของมัน นะครับเราก็จะติดอย่างนี้เราจับให้ขนาน บนล่างขนานเสร็จแล้วเราหนีบ บนล่างขนานนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะสำหรับคนที่ได้ชมคลิปที่ผมทำคงไม่มีใครมาสอนแล้วล่ะ ผมก็ว่ายังไม่ค่อยได้เห็นคนที่ทำง่ามหนังสติ๊กเป็นอะคริลิก มากเท่าไหร่มากเท่าผมนะตอนนี้ผมเยอะมากๆยี่สิบกว่าอันละ แต่ละอันนี้ก็คือทำไม่เคยซ้ำแบบด้วย มันก็เลยทำให้แต่ละแบบที่เรามาทำแบบไม่เคยซ้ำก็เลยจะยากนะครับอันนี้ก็แค่นี้ แค่นี้จบแล้วนะครับอันนี้ก็เหมือนกันเช็คอีกทีเพื่อความชัวร์นะครับเช็คอีกที นะครับประกบซ้ายขวา เอาให้นิ่งเลย สำคัญตอนเลื่อยข้างนอกนะฮะเลื่อยพยายามให้ให้ให้มันตรง ถ้าไม่แน่ใจก็เนี่ยขนานขนานกับพื้นโลก หนีบไป แล้วเดี๋ยวหลายคนคงงงแล้วดั้มจะต่อยังไงเดี๋ยวมาดูตอนจบ ดั้มจะบอกว่าตอนจบมันจะต่อกันยังไง โอเค อันนี้เราเลื่อยบางไปนิดหนึ่งข้างข้างในแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสนะมันจะมีความหนาประมาณครึ่งมิลอยู่แล้วเพราะผมจะเหลาไปตรงนี้แค่นิดเดียว มันจะหนาประมาณครึ่งเซนนะแต่ผมจะเหลาตรงนี้เข้าไปนิดหน่อยไม่ได้เยอะทีนี้เราเมื่อเราเสร็จตรงนี้เราจะเริ่มหยอดน้ำยาประสานนะครับ จะใช้พู่กันก็ได้แต่ตอนนี้ผมใช้เข็ม ใช้เข็ม หยอดวิ่งตามตามรอยรอยต่อตรงนี้เลย นะครับเห็นนะครับ บีบน้ำยาไปมันจะหยดอย่างเงี้ยฮะ วิ่งไปเลยนะครับวิ่งไปเลย แค่นี้เอง นะครับ ไม่ต้องไปกลัวเลอะโดนมือฮะเพราะว่าโดนมือก็ไม่เป็นไร นะครับ มันจะซึมเข้าไป ตอนช่องว่าง นะ โอเคนี่เรียบร้อยละชิ้นนี้เรียบร้อยทิ้งไว้ก่อน ประมาณสักเอ่อสองสามนาทีแล้วเดี๋ยวเอาชิ้นนั้นมาประกบอีกทีหนึ่ง ชิ้นนี้ชิ้นหนึ่ง นะครับก็หยอดลงไป เห็นไหมครับ ตัวนี้เราจะมาขัดเรียบก็ได้นะข้างในแต่ว่าผมก็ขี้เกียจขัดมันอยู่ข้างในไม่มีใครเห็นละ เราเน้นใช้งานนะฮะ หยอดให้ทั่ว ให้น้ำยามันไหลไปไหลเห็นไหมน้ำยาจะไหลไปเอง มันจะมีรูมันก็จะเข้าตามรูที่เราหนีบเอาไว้ นะครับ ถือว่าเป็นการแบ่งปันครับแบ่งปันกัน นะใครทำอะไรเป็นก็มาแบ่งปันกัน อันนี้เสร็จละ รอ นะครับ ตอนนี้มันเริ่มมันเริ่มทำปฏิกิริยาจะประสานเป็นเนื้อเดียวกันตัวนี้จะเป็นฝาปิดด้านบน เมื่อกี้ที่บอกว่าเอาแล้วด้ามด้ามจะอยู่ตรงไหนนะครับจริงๆเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยก็ได้นะครับอันนี้จริงๆก็ถือว่าแห้งแล้วแหละรวดเร็วทันใจ เพราะตรงนี้ไม่ได้สำคัญเท่าไหร่ผมก็เลยไม่ซีเรียสตอนนี้แน่นละ แต่เดี๋ยวเราจะมาเก็บ เก็บด้านนอกอีกทีนึง นะครับ แต่จริงๆต้องทิ้งไว้นานกว่านี้นะ อันนี้ผมทำให้ดูเร็วหน่อยนะฮะ เราก็จะวางประกบ ดูรอยตรงนี้ที่เราเว้นไว้ถ้าอย่างนี้มันมันไม่ใช่มันเบี้ยวก็ ดูไว้อ่าอันนี้ก็ไม่เบี้ยวฝั่งนี้ก็ได้ ได้สองฝั่งเลยเพราะผมผมผมเผื่อไว้อยู่แล้ว ได้สองฝั่งนะครับ แต่ผมยังไม่ปิดนะหลังจากที่ผมทำตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ย ผมจะยังไม่ปิดตรงนี้ตรงนี้ สาเหตุเพราะว่าผมต้องมาเจาะ เจาะรูเพื่อให้ลูกมันวิ่งเข้าตรงนี้ก่อน นะฮะให้รู้สึกว่าเออมันมันมันเอ่อผ่านได้แน่แล้วชัวร์แล้วทีนี้ผมถึงจะมาปิดตรงนี้อีกทีเพราะเราจะไม่แก้ไขมาแล้วแต่ถ้าเราปิดไปก่อนเนี่ย เวลาทำงานเราจะยากนะครับอันนี้คือฐาน นะครับฐานด้ามมันจะมาต่อตรงนี้อีกอันหนึ่ง นี่คือด้ามแต่ไม่ใช่เอาไม่ใช่ตัวนี้นะจะเป็นตัวใหม่จะมาต่อแต่ตัวเนี้ยที่รูไว้เนี่ยก็คือจะรูจะทะลุมาจากด้ามด้ามก็จะมีรูชุดอีกชิ้นหนึ่งซึ่งมันจุลูกได้อีกอย่างน้อยๆก็น่าจะประมาณ เจ็ดแปดสิบ ลูกอยู่ตรงนี้หรือห้าสิบลูก ถ้าห้าสิบลูกบวกเมื่อกี้นี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบลูกก็ประมาณสองร้อยยี่สิบลูกผมตีไว้สองร้อยห้าสิบเลยจะประกบตรงนี้ จะเป็นฐาน นะครับ แต่ไม่ใช่ตัวนี้นะ เพราะผมทำทั้งหมดสามชิ้น นะครับ ทีนี้เราได้ละ เราก็จะเริ่มเอาเอาอะคริลิกที่เหลือมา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 แปะตรงนี้ อีกวิธีหนึ่งนะครับในการฉีดอะคริลิก ถ้าเราจะไม่ใช้หยอดก็จะใช้วิธีนี้ละเลงอย่างนี้นะละเลงแต่ว่าถ้าชิ้นงานใหญ่เราละเลงนี้กว่าจะวนมารอบไอ้นี้มันเริ่มแห้งแล้วเพราะนั้นติดดีกว่าประกบอย่างนี้ไปเลย นะประกบแล้วดูว่าเออมันเป็นชิ้นที่สาม เราได้หยอดน้ำยาได้ถูกต้อง นะครับ เสร็จแล้วก็เริ่มหนีบ โอเค งานพวกนี้ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะครับ งานนี้สติดคือพลาดเลยนะ แต่นี้ผมเผื่อไว้แล้วเผื่อเหลาเนี่ยที่เห็นเกินๆเนี่ยผมเผื่อเผื่อเหลา เหลาไปประมาณสองมิลก็โอเคแล้ว อ่าเนี่ยเรียบร้อยนี่แน่นแล้ว ทีนี้เราก็หยอด หยอดน้ำยาตรงนี้ตรงตรงกลางที่เป็นรอยเชื่อมแผ่นที่สาม นะนี่รอยเชื่อมแผ่นที่สาม นะครับ หยอดไปเลยฮะไม่ต้องไปกลัวเปลือง เดี๋ยวมันซึมไปเองมันจะทำให้ให้ตัวเนื้ออะคริลิกมันเป็นเนื้อเดียวกัน จริงๆแล้วด้านนอกเนี่ยถ้าจะไม่ต้องหยอดเลยก็ได้เพราะอะไรเพราะว่ามันซึมอยู่แล้ว นะครับ เราก็หยอดให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน เพราะทำไมต้องหยอดเพราะว่าเวลาขัดนะครับ ถ้ามันผิวนอกมันไม่สนิทเดี๋ยวขัดแล้วอะคริลิกมันจะแยกจากกัน งั้นเราก็หยอดไปเลย นะครับ หยอดไปเรื่อยๆถ้าเป็นผูกันก็ผูกันผูกันทาจุ่มน้ำยาเหมือนมาปุ่นจุ่มน้ำยาชุ่มๆแล้วก็ทาไปเลยมันจะวิ่งเข้าตามตามซอกตามซอยที่มันมีเอ่อมีช่องว่างนะครับ ถ้าหยอดมันก็จะไหลแบบเปลืองหน่อยเปลืองน้ำยาหน่อยนึง มิสเตอร์จอห์นก็มาดูด้วยนะครับ แต่ง่ามทำกันคนละสไตล์กัน สไตล์นั้นต้องยิงร้อยเก้าสิบ โอเคสวัสดีครับพี่แดดครับ เดี๋ยวอันนี้คือเราเราติดชิ้นงานนี้ละรอ นะครับตอนนี้เรารอละ เพราะตอนนี้เรายังทำอะไรไม่ได้เพราะว่าตัวตัวน้ำยาประสานเนี่ยกับตัวเนื้ออะคริลิกถึงแม้จะไปสานเนื้อเดียวกันแต่ยังไม่แน่นพอเพราะฉะนั้นเรายังเจาะอะไรไม่ได้นะครับเรายังเจาะอะไรไม่ได้ถ้าเจาะแล้วมันเปิดออกทันทีเหมือนกาวยังไม่แห้งสนิทนะฮะทีนี้ทิศทางลูกที่เราจะเอาออกเนื่องจากข้างหน้านี่คือเป็นหัว นะครับตรงนี้เป็นอย่างนี้ หน้าหัวเพราะผมต้องการให้เอาลูกออกจากตรงนี้ผมไม่ต้องการเอาลูกออกจากตูด ต้องการยิงเสร็จแล้วพอจังหวะที่เราคว่ำมือลงเอามือลงเราสามารถดึงลูกออกมาจากตรงนี้ได้เห็นไหมครับดึงออกมาจากตรงนี้ได้ อ่า เริ่มแล้วครับพี่แดด เดี๋ยวรอรอที่เหลือเพราะว่าอันนี้มันมีเศษอยู่ก็เลยเอามาทำเลย ส่วนไอ้ที่ตรงกลาง ตรงกลางที่หลังจากที่เราตัดโบไปแล้วมันก็จะมีเศษพวกนี้ เศษพวกนี้ละจะเอามาทำเป็นด้ามสลับสี อ่าตอนนี้กำลังมองมองก็คือเล็งๆก็คือ สลับสีส้มสีขาวสีส้มสีขาวไล่สีไล่เฉดสีกันไปเพราะว่าต้องเลื่อยสีสีส้มกับสีขาวเนี่ยสีขาวเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณห้ามิลถ้าห้ามิลเนี่ยความความสูงของตรงนี้จะอยู่ที่ถึงชั้นตรงนี้นะคอนะครับที่ที่ผมเทียบเทียบเอาไว้ตรงนี้นะฮะจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดห้า เซน เจ็ดจุดห้า เซนก็คือช่วงนี้ ช่วงนี้ เจ็ดจุดห้า เซนเพราะฉะนั้นเราเอาเราเอาห้า ศูนย์จุดห้า หาร เจ็ดจุดห้า ก็อยู่อยู่ที่ประมาณเอ่อสิบห้าแผ่น สิบห้าแผ่นเพราะฉะนั้นตรงนี้เราอาจจะใช้ตรงนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณสักห้าตรงนั้นอาจจะสิบก็ได้ อันอันนี้ไม่ใช่เดี๋ยวอันนี้มันสาม สามมิลนะครับเดี๋ยวผมต้องคำนวณทีว่าเราจะใช้ขั้นเป็นสีส้มสีขาวสีขาวสีส้มหรือสีส้มสีขาวสีส้มสีขาวสลับกันเพราะตรงนี้มันถึงได้สองอัน เพราะความกว้างความกว้างของผมที่ต้องใช้ตรงนี้คือเอ่อ สี่ สี่ สี่เซน ความกว้างของด้ามความกว้างของด้ามคือสี่เซน แล้วผมมาเผื่อเหลาด้วยนะเผื่อเหลาด้วย อ่า สี่เซน งั้นความกว้างของด้ามสี่เซน มันน่าจะพอได้สองอัน เท่าที่ดูแล้วมันน่าจะพอได้สองอันความยาวความยาวเนี่ยมันเกินสี่เซนอยู่แล้วแต่ความกว้างผมต้องการสี่เซนเพราะกว้างสี่เซนตรงนี้มันได้สองชิ้นงั้นตัวนี้ผมจะได้ทั้งหมด เอ่อสิบชิ้น สิบชิ้นคูณสามก็คือสามสิบ นะฮะสามสิบ เอ่อสามเซนสามเซน ทั้งหมดตรงนี้สามเซนสามเซนเอ่อจะมีเหลืออีกสี่เซนครึ่งก็อาจจะใช้สีขาวเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นส้มขาวส้มขาวส้มขาวสลับกันเลยก็ได้นะครับเราก็จะใช้อะคริลิกแบบประหยัดที่สุดนะประหยัดที่สุดเอามาตัดต่อแต่ตรงนี้ตรงด้ามเนี่ยเราจะไม่ต่อเป็นแนวตั้งละ ผมจะเปลี่ยนเป็นแนวนอน เพื่อให้สีมันไล่เฉดสีแบบเป็นเป็นแนวเป็นแบบลายแบบนี้ ให้เป็นลายแบบนี้เป็นชั้นขึ้นไปแบบนี้จะไม่เอาเป็นแบบแนวตั้งนะฮะ สาเหตุเพราะอะไรฮะเพราะว่าเวลาเราวางที่หัว คือเราวางแผนการทำงานเอาหัวตรงนี้ถ้าเราทำเป็นแนวตั้งเราต้องมาหาหาองศาของมันแต่ถ้าเราทำเป็นแนวนอนปุ๊บ มันง่ายแล้วเราไม่ต้องมานั่งขัดแต่งเพราะข้างบนมันเรียบอยู่แล้วพอเราวางเรียงชั้นยังไงข้างบนมันจะขนานนะขนานเราไม่ต้องมานั่งคอยแต่งองศาจะได้ไหมหรือไม่นะครับอันนี้เราก็เออลองลองเปลี่ยนวิธีมันมันมีวิธีหลายอย่างนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูตรงนี้ หลังที่เราติดตรงนี้ถามว่าแห้งแล้วไหมแห้งแล้วนะครับแห้งแล้วนะครับ ไม่ตกไม่แตกแล้วครับตัวนี้แต่ว่ามันยังไม่ได้แห้งสนิทนั้นถ้าแห้งสนิทรออีกหนึ่งวัน นะอีกหนึ่งวันผมก็จะเริ่มทำการเจาะรูตรงนี้ นะฮะจะเริ่มมาร์กรูตรงนี้เพื่อจะเจาะ เพื่อให้ลูกเนี่ยมันวิ่งผ่านตรงนี้ นะแล้วก็ฝังตัวแม่เหล็กเข้าไป ฝังตัวแม่เหล็กเข้าไป ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวผมจะเริ่มเริ่มทำ ทำแล้วก็ฝังพอฝังได้เสร็จปุ๊บผมก็เอาชิ้นงานนี้มาประกบเพราะถือว่าจบสิ้นละทดลองผ่านจบสิ้นนี้ก็วางเลย มันก็จะเป็นรูปนี้ เห็นไหมเป็นรูปนี้ ด้ามก็จะวางตรงนี้ เห็นไหมครับ โอเค ก็ อันนี้คือขั้นตอนของการ ใช้น้ำยาประสานอะคริลิก ถามว่ามันยากไหมไม่ได้ยากนะถ้าถ้าถ้าเพื่อนๆดูแล้วมันไม่ยากนะมันง่ายนิดเดียว ง่ายนิดเดียว เห็นไหมแป๊บเดียวเองผมทำจะเสร็จแล้วจริงๆเนี่ยถ้าผมใช้เวลาว่างทั้งวันเนี่ยผมทำเสร็จไปแล้วอันนึง ไอ้ที่ช้าที่สุดคือเวลาเลื่อย แต่ที่ยากสุดคือออกแบบ ออกแบบยังไงอะไรยังไงอันนี้คือยากที่สุดนะครับนั่นคือการออกแบบเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย นี่เพิ่งเลื่อยตะกี้นี่นะยังไม่กวาดเลยพอดีนึกขึ้นได้ว่าเรามีเศษอะคริลิกอยู่ก็เลยเอามาเลื่อยซะ นะครับตัวนี้ชิ้นนี้พอเราทำเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะทำชิ้นต่อไปแต่ยังไม่ประกอบชิ้นนี้เสร็จปุ๊บทิ้งไว้ก่อนนะฮะแล้วชิ้นนี้เสร็จทิ้งแล้วชิ้นหัวอีกชิ้นหนึ่งตรงนี้ทั้งหมดสามชิ้นหนึ่งสองหัวอีกชิ้นหนึ่งสามชิ้นชิ้นตรงกลางจะมีรูทะลุมา เพื่อจะให้ลูกเหล็ก มาอยู่ตรงนี้ได้ด้วยงั้นตัวนี้จะน้ำหนักอยู่ที่ประมาณสักครึ่งโลได้ถ้าเกิดมีลูกเหล็กเต็มๆสองร้อยห้าสิบนัด ครึ่งโลกว่าเพราะลูกเหล็กโลนึงคือแปดมิลจะอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยลูกไอ้สองร้อยห้าสิบนัดก็น่าจะครึ่งโลกว่าๆ ก็ไม่จำเป็นต้องใส่หมดก็ได้ครับเอาไว้เล่นดนตรีเวลาไปกินเหล้าร้องเพลงเอาไว้เคาะเป็นซิกแซกได้นะ ก็จะเป็นอย่างนี้ แต่วิธีการขัดของผม เนื่องเนื่องจากงานเราเราเราไม่ได้ทำเป็นชิ้นเดียวทั้งหมดเราจะแยกชิ้นงั้นเราจะขัดชิ้นนี้ก่อน ขัดรอบนอกง่ายมากเลยอันนี้หมูเลยขัดรอบนอกให้ขนาด เมื่อเท่ากันปุ๊บเอาลูกหมูกับกระดาษทรายเอ่อกระดาษทรายเบอร์สี่เบอร์เบอร์เบอร์หยาบเลยนะเบอร์หกสิบก็ได้ขัดก่อนแล้วแต่งด้วยกระดาษทรายเบอร์สี่ร้อย นะแล้วขัดด้วยกระดาษทรายน้ำเบอร์หกร้อยหรือสี่ร้อยก็ได้พอจากนั้นเสร็จก็ปัดเงา ด้านข้างก็ไม่ต้องปัดเพราะมันเรียบอยู่แล้วนะฮะด้านล่างก็ไม่ต้องปัด ปัดแค่ปัดได้ด้านข้างตรงนี้เท่านั้นส่วนอีกตัวหนึ่งด้ามอันนี้จะเริ่มเริ่มมาประกอบเป็นเป็นชั้นอย่างนี้เป็นชั้นอย่างนี้แต่เนื่องจากด้ามเนี่ยมันเอียงเห็นไหมฮะมันทรงจะเอียงงั้นการวางเนี่ยเราจะไม่วางเราจะไม่วางชั้นเนี้ยให้มันตรงๆแต่เราจะค่อยๆวางให้มันเหลื่อมเหลื่อมเหลื่อมไปเรื่อยๆ เหลื่อมไปเรื่อยๆแบบนี้นะฮะ มันจะเข้าโค้งของ ตามตามที่เราต้องการแล้วเวลาเราเหลาเหลาเหลาส่วนที่เกินเนี่ยมันก็จะง่ายแต่ต้องเผื่อความหนาหน่อยนะเผื่อความหนาอาจจะถึงประมาณหนึ่งเซนเลยหนึ่งเซนนะฮะกันพลาดถ้าครึ่งเซนเนี่ยมีโอกาสพลาดได้เราจะเผื่อสักหนึ่งเซนแล้วเราค่อยแบบทำเป็นขั้นบันไดอ่าวัดไปเลยฮะถ้าเราต้องการแค่สองมิลก็ให้ห่างกันสองมิลสองมิลไล่ไปเรื่อยๆให้เป็นโค้งตามที่เราต้องการตามแบบที่เราต้องการเพราะฉะนั้น ทำง่ามเองไม่ยาก ขึ้นอยู่ว่าเราอยากจะลองลงมือทำไหมเนื่องจากผมมีเศษเหลืออยู่นะผมก็เลยเอามาทำเล่นๆก็หวังว่าอาจจะเป็นตัวสุดท้ายหรือ หรือถ้ายังมีต่อ ผมก็อาจจะทำตัวนี้ ตัวนี้ นะครับว่าจะทำตัวนี้เศษที่เหลือนะครับไม่รู้มีสีอะไรบ้างกำลังดูเช็คดูก่อนว่าเอาตัวนี้เสร็จก่อนแล้วของเหลือทั้งหมดเดี๋ยวผมจะทำตัวนี้ หลังจากชิคหลังจากเริ่มยิงง่ามไทยแล้วรักแล้วเริ่มรักแล้ว นะเพราะมันยิงเหมือนละมั่งอะนะแล้วละมั่งโอเคก็ยิงใช้ได้เลยนะครับ ง่ายด้วย จับแล้วมันมันมัน มันรับมือพอดี มันไม่มันไม่เมื่อยมือแล้วมันก็ไม่เจ็บมืออุ้งมือรับเข้ากับตัวตัวตัวเนินตรงเนี้ยของง่ามมันรับเข้ากับอุ้งมือพอดี งั้นตัวนี้ยิงดีมากยิงดีมากนะครับเมื่อกี้ที่แข่งก็ ร้อนด้วยอะไรด้วยแล้วก็รีบรีบรีบนะฮะ ได้สิบสองแต้มก็โอเคแล้วแต่ถ้าดูจากคลิปวิดีโอที่ย้อนหลัง เอ่อรู้สึกว่ายิงไม่ถึง นะฮะเหมือนกับเหมือนกับว่าสัญญาณมันเลๆแล้วถูกตัดไปสองลูกนะครับก็เดี๋ยวดูกรรมการแล้วกันไม่ได้ซีเรียสกับคะแนนนะครับแค่มาร่วมสนุก นะฮะ ก็ ดูผลงานคนไทย แค่คนขายบะหมี่ฮะทำได้ขนาดนี้ ไม่ใช่ช่างนะครับแค่คนขายบะหมี่นะ นะครับกับผลงานอีกเยอะแยะที่อยู่ด้านหลังผม นะครับเนี่ยที่อยู่ด้านหลังผมเห็นไหม ทั้งหมดตรงนี้ นะครับ ทำเองทั้งหมด ใครจะไปเชื่อนะ แต่นี้ทำเองทั้งหมด ส่วนหัวง่ามตัวนี้ ที่เห็นเมื่อกี้ลืมบอกตัวนี้ที่บอก หัวมันคือตัวนี้ หัวมันคือตัวนี้อันนี้ไม่ได้ซื้อมาจากของจีนนะผมเอาสเลดมาเชื่อมเองทำเอง นะเป็นหัวนะเห็นเห็นไหม เชื่อมเองทั้งหมดไม่ได้เชื่อมเองจ้างเขาเชื่อมตามแบบที่เราออกแบบไว้ นะครับหัวง่ามกว้างสิบสองเซนนั้นเสร็จแล้วพอจะเห็นตัวนี้ ใช้หัวง่ามไปติดเข้าไปโอเคแล้วรอดูผลงานครับ จบสำหรับ อี พี นี้เดี๋ยว อี พี ต่อไป นะครับเดี๋ยวผมก็จะมา พูดในขั้นตอนของของชิ้นส่วนต่างๆนะครับหวังว่าทุกท่านคงจะทำกันเป็น ถ้าใครไม่เข้าใจหรือสงสัยก็ โทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะฮะ หรือมีข้อสงสัยก็พิมพ์ข้อความมาหรือมีอะไรจะแนะนำก็แนะนำกันมาหรืออีกอันนึง ถ้าใครมีรูปไอเดียสวยๆเลยนะเอาสวยๆเลยนะที่ไม่เคยเห็นมาก่อนลงไว้ก็ได้ฮะเผื่อเผื่อเผื่อจะทำให้ผมอยากทำอีกสักตัวขึ้นมาก็ได้นะ แต่จริงๆมันก็ตันแล้วแหละนะงานหนังสติ๊กก็มีอยู่แค่นี้แหละมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย นะครับโอเคครับขอบคุณมากครับที่รับชมสวัสดีครับ